นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับแกะ หมาป่ากลุ่มหนึ่งหมอบซุ่มอยู่ใกล้ทุ่งเลี้ยงแกะ แต่มีพวกหมาคอยเฝ้าฝูงแกะไม่ยอมห่าง ทำให้พวกแกะและเล็มหญ้าได้อย่างปลอดภัยไร้กังวล ทว่าพวกหมาป่าคิดอุบายที่จะล่อลวงแกะขึ้นมาได้
ทำไมเราจึงต้องเป็นปรปักษ์ต่อกันมาตลอดเลยนะ พวกหมาป่าว่า ถ้าไม่ใช่เพราะหมาพวกนั้นคอยก่อกวนความเดือดร้อนแล้วละก็
ข้ามนอไอจอว่าพวกเราจะต้องไปด้วยกันได้สวยทีเดียว ไล่พวกมันออกไปเถอะ แล้วพวกเจ้าจะเห็นว่าเราน่ะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เยี่ยมเพียงใด
พวกแกะถูกหลอกง่ายพวกมันไปโน้มน้าวให้พวกหมาจากไป ตกเย็นวันนั้นเอง
พวกหมาป่าก็ได้กินเลี้ยงครั้งอลังการที่สุดในชีวิตของพวกมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทิ้งเพื่อนเพราะศัตรูพุทธภาษิตมิตรทุกโกหิปาปโกผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวแท้